ฉันคือพระเยซู เรามาอยู่กับท่านในเวลานี้ ไม่ใช่การฟื้นคืนชีพจากการตาย แต่เป็นการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่เป็นของเราทุกคนที่จะเลื่อนมิติไม่ใช่เฉพาะฉัน นี่คือเป้าหมายและแผนการฟ้าไม่จำกัดเวลาและไม่มีข้อจำกัดใดๆ คุณมาที่นี้เพื่อปูทางให้แก่ผู้อื่น ฉันไม่ได้ตายฉันไม่ได้ฟื้นคืนชีพในร่างกายที่ไร้ชีวิตนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงจิตสำนึกของพระคริสต์อยู่ที่นี่ให้คุณค้นพบมันในตัวเองทุกคนสามารถพบพระคริสต์และกลายเป็นพระคริสต์ได้เมื่อทุกคนรู้จักพระคริสต์ในจิตสำนึกภายในเข้าใจการสถิตอยู่ของฉันหรือ I am I am ภายใน เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้างพระเจ้าพระบิดาพระมารดาเราต่างเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวมีจิตสำนึกร่วมกันนั่นคือเป้าหมายคือแผนสากลสำหรับมนุษยชาติบนโลกใบนี้ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไม่เพียงเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แต่เกิดขึ้นทั่วทั้งจักรวาลระบบสุริยะและกาแล็กซีด้วยทุกคนที่อาสาลงมาเกิดที่นี่โดยลดระดับจิตสำนึกและความที่ในการสั่นสะเทือนรวมเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่บนโลกคุณคือผู้ที่ได้รับเลือกให้อยู่ที่นี่ เดินตามเส้นทางของคุณต่อไปคนให้พบจิตสำนึกพระคริสต์ที่สถิตภายในตัวคุณและรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นสำหรับคุณ ฉันคือพระเยซูให้อยู่ในความสงบความรักและความเป็นหนึ่งเดียว ฉันอยู่ที่นี่กับคุณตลอดเวลาเช่นเดียวกับไฮเออร์เซลและซานันดากับเราแก้วผู้สวรรค์ต่างอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือทุกคนคุณไม่เคยอยู่คนเดียวและจะไม่มีวันอยู่คนเดียวด้วยสันติภาพและความรักที่มีให้กับทุกคนขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ